ไอ้กล้า ที่เขาว่านี่เป็นป่าอาถรรพ์มันก็ไม่จริงสิวะ
มันก็ดูน่ากลัวอยู่นะ
โธ่เองอะมันขี้ขลาดถ้าเราเชื่อเองตั้งแต่แรกนะคงไม่ได้มาสำรวจที่ถ้ำนี้หรอก
ถึงแล้วจ้ะ
เออ ถ้าอย่างนั้นพวกพี่ขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
น้องว่าเข้าไปดื่มน้ำข้างในด้วยกันก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ไป
มันจะดีเหรอพี่
ดีไปตามมาไป
ไปจ้ะ
ไม่ไปเอาไปก่อนละ
ว่าแต่ทำไมน้องอยู่ในถ้ำนี้ได้ ไม่ไปอยู่กระท่อมหมู่บ้านดีๆอะจ๊ะ
พี่อยากรู้จริงๆเหรอจ๊ะ
จริงสิจ๊ะเผื่อมีอะไรที่พี่พอจะช่วยน้องได้
เฮ้ยพวกเองว่าในเนี้ยมันเหม็นกลิ่นอะไรแปลกๆไหมวะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ยักษ์ นางยักษ์
เฮ้ย
ขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ที่วาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทันข้าไม่เคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างผลาญมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป